ใครชอบเรื่องเกมกดปุ่ม Subscribe สีแดงตรงนี้นะครับ รับการแจ้งเตือนจาก Like TV Gmaes กดปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันจะมาสอน วิธีการสารภาพรักจะเป็นไงไปดูครับ วิธีสารภาพรักนะครับ วันก็ จะสอนนะครับว่าวิธีสารภาพรักเป็นไงครับ ก็อันดับแรกครับ ถ้าเราชอบคนไหนเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าครับผม ต้องเข้าไปที่ร้านค้าก่อนครับถ้าเราจะสารภาพรักหรือว่าอยากแต่งงานนะครับผม โอเค แล้วก็ให้เรากดไปตรงที่ item นะครับ ที่ว่าเขามีขาย item นะครับผมแล้วก็กดครับ เลื่อนลงครับ เลื่อนหาครับผม ซึ่งที่ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆซองจดหมายและมีรูปหัวใจตรงกลางนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ครับผม ก็เราซื้อไป 20 เม็ดใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราเจอคนไหนที่ถูกใจอย่างเงี้ย แล้วเราก็กดสารภาพครับสารภาพรักครับ คือต้องกดตรงตัวที่เราอยากเลือกที่มันจะเป็นคู่ก่อน แล้วกดเลื่อนลงครับเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยว มันจะไปเข้าห้องคนอื่น เราก็จะลองดู แต่ว่าวันไม่ต้องทำให้ โอเค จะดูครับผม ก็สร้างห้อง ไม่ต้องสร้างห้องเลยหา ห้องนี้ห้องนี้ เขาจะเอาไม่ได้ โอเคเข้าได้ อันนี้มันจะให้ดูครับว่าเราจะสภาพรักเนี่ยสภาพรักยังไง ตรงไหน ต้องซื้อจดหมายเมื่อกี้ก่อน 21 นะครับ ซื้อไปก่อนเลย ซื้อเก็บไปก่อนเลย ซื้อไปก่อน ซื้อเลย เข้าไปในเกมไปซื้อ เจอคนไหนปุ๊บสารภาพรักกับเขาให้เขากดยืนยัน แล้วก็เป็นคู่ได้ โอเคก็รอ พอเราเข้ามาในห้องก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะหาตัวผู้หญิงครับ เราจะบอกให้ครับ ว่าอันไหน ไหนวะเนี่ย เอ้ย สมมติอ่ะคนนี้ คนนี้อ่ะเอ้า เฮ้ย ไม่ได้เล่น จะมาทำให้ทุกคนดูเลยวันนี้ โอเคนั้นเล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ย มาได้ให้ดูได้ให้ดู ให้ดูก็ได้ เล่นให้ดูก็ได้นะครับผม เมื่อกี้ลืมกดจะไม่พร้อม ลืมกดคำว่าพร้อม ลืมไง มาเล่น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  อันนี้เราไม่ได้การไม่ได้ว่าจะมาสอนที่จะว่าวิธีสารภาพรักสารภาพรักยังไง โอเค นี่ตัววัน นี่โคตรเท่เบอร์อยากก็ได้รถอย่างเงี้ย นะครับขอใช้สมาธินะครับผม ไม่ได้กะจะมาเล่นเลยเนี่ย อ้าว ไปลูกศรอีก เอา โอ้ครับยังไงวันขอตัดนะครับ เพราะเราไม่ได้กะจะมาเล่นนะครับผม โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เรากดไม่พร้อมแล้วนะครับ กดผู้หญิงคนนี้ครับ ไปไหนไปไหนไปไหน เอา โอเคครับพอเรื่องจะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพอทุกคนจะเป็นแบบนี้ เรากดนะครับ อันสุดท้ายสารภาพรักครับ แค่นี้ครับเราก็ได้แล้วครับ แต่ว่าวันมีคู่อยู่แล้วนะครับ เราก็จะออก คือมันมีคู่อยู่แล้วไง มันไม่ต้องขอแล้ว เอามาครับผม จะไปดูคู่ของมันกัน เป็นยังไง อ้าว ตึ๊ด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  นี่ครับ เราเข้าไปลงที่ประจำตัวของเรา โอเค กดตรงนี้ครับ ตรงที่มีสีขาวนะครับ ตรงที่เมื่อกี้จิ้มนะครับ นี่นะครับคือคู่ของมันนะครับ ก็ทุกวันเนี่ย ต่อวันเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นกระถางต้นไม้ให้เรารดน้ำตรงสีพูนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ และตรงสีเขียวๆเนี่ย ถ้าครบ99เนี่ยเราก็จะสามารถแต่งงานได้ครับ อ่านตรงนี้ครับ อ่านนะครับ อ่านเลยครับ ตรงนี้นะครับ 99เราก็สามารถแต่งงานได้นะครับ อันนี้คือเลิกคบครับ โอเค ยังไงวันนี้ วันก็ต้องขอจบ คลิปแค่นี้นะครับ ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บาย บายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ